ครับ
การจัดสวนเลียนแบบธรรมชาติ
สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับวันนี้มาดูวางก้อนหินในร่องน้ำตกครับผม
โฟมอนสไตล์
ยินดีเข้าสู่ช่องอาเฮียว่าส้านครับผม
จากแล้วเขาโมโหแล้วเขาบอกหาที่เขาไม่เรียน
<laughs>
ไปไม่เรียน
นี่นะครับความยากลำบาก
เมื่อวานนี้ ขุดลอกคลองวันนี้วางก้อนหิน
พวกที่ได้เงินคน500 บาทเนื้อหำกันหน่อย
เนี่ยครับดูครับผม นะ ก้อนหินเรายกไม่ไหวเราใช้ไมโครตัวเล็กนะครับ ป๋าคนเดิมครับ <laughs> ป๋าคนเดิม ครับมีวางหิน นี่นะครับ
เทได้
ให้ปูมายัง หมดแล้วบอก
นี่ครับผมนะครับมาดูกัน
เทพื้นใส่
ใส่หินแล้วก็เทเลยทีเดียวเลยไปเว้มนาน
เป็นไงเหรอเนี่ย
นี่ครับดูของน้ำนะครับ
เอาตรงนั้นขั้นเลยด้วยขั้นยาวตรงตีนไอ้นกไปนั่นแหละ
ร่องน้ำตก นี่นะครับ
อันนี้เดี๋ยวสิวางบริวารตรงนี้มันขั้นตรงนั้นไป
ผู้สั่งงาน เริ่มยัง
เริ่มแล้วครับการจัดสวนเลียนแบบธรรมชาติ
<laughs>
เฮ็ดให้น้ำไหลขึ้นตาม
เป็นร่องน้ำตกนะครับเลียนแบบธรรมชาติ
เรียนสาวน้อยนี่ละ
เมื่อวานนี่ขุดคลองวันนี้แมคโครมาแล้วครับ
นะ อะไรครับ
อ๋อนี่ก้อนเล็กเรายกได้ครับ เราก็อย่าวางไว้นะครับ
เอาสวัสดีครับตัวโลกคนเพียงโลก เมื่อมันได้ตั้งหลายร้อยร้อยล้านวิ่งเนาะ ตัวน้องมันดังหมดเลย
มาแล้วครับเริ่มแล้วครับ
เอา
โอ้บริษัทใจด้วยก่อน
มีอะไรตอบแทนนะพี่น้องมีอะไรตอบแทนนะ
มันตก
โอ้ยมาเดินผ่านหันเลยเว้ย
มาครับต่อครับผมดูนะครับนี่ เอามายกก้อนหินโดยเฉพาะ
เดินไปทั่วข้างทางนึงเอาแล้ว เห็นแต่ว่าใส่ได้ก็ใส่เห็นแต่ว่ามันบอกบอก
<laughs> นะครับตอนนี้เราเลือกก้อนหินว่าจะเอาก้อนไหนวางครับ
สวยเลยนะ
ใส่กันใส่คักใส่เอง
<laughs> มาเลือกได้ก้อนที่เราถูกใจแล้ว เริ่มค่อยๆถอยมาครับ
ระยะวันนั้นเอาสั้น
นี่ครับพนักงานเรายังอยู่เต็มเหมือนเดิมครับ พี่บุตรส่งก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับมาคุมงาน
นี่ครับเราทำหน้าฝนถ้าทำหน้าแรงนะดินเราจะได้ปรับได้ดีมาก
<laughs>
นะอันนี้ดินพับอะไรไม่ได้ คนเลย
นี่ครับวางครับวาง
ถึงไหมนี่
ถึง
ถึงไหมนี่ ดีว่ะ อยากดันไปอยากวาดพูดเลยอ่ะ
<laughs> นี่ครับวางหินเรียนแบบ นี่ครับดูว่าประสบการณ์ครับประสบการณ์ ล้วนๆ ครับ นี่ครับดูนะครับ ขนาดแมคโครยังยากเลยครับผม ยังวางไม่ถูกที่ถูกทางนะครับค่อยๆขยับไปนะครับ
จะจับปลาจับเปโล
<laughs>
ผู้ท้ายลูกกับถอยหลังนี่ ถอยหลังเลยเกท้ายลูก
เอาก่อนเป๊ก่อนเป๊ <laughs> เสือฟังเขาแน่ก่อนเป๊ ก่อนเป๊ครับก่อนเป๊ โอ้แม่นขนาดเลยวะ มาครับก้อนนี้แหละ
หินยักษ์หินของไอ้ หินภูเขาไฟเป็นบ่
แมนแมน
เอามาเทใส่จากหินระเบิดเป็นบ่ โอ้ในของหินภูเขาไฟ
นี่ครับหินภูเขาไฟครับ
ประทัดหิน
ที่เราไปขนมาวันนั้นนะครับที่ว่าโกยขึ้น
การ มาเตรียมตัวแล้วเด้ภูเขาไฟนี่ ภูเขาไฟ
เยี่ยมสุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับ
เรือ ฝีมือครับฝีมือ
คนขับนี่ค่าตัวแพงนะครับคนขับนี่ครับ
ตามพ่อใหญ่ก็ได้ดอกยุบกับพ่อยุบก็โทษดอก อย่าได้จับหัวบตีนโฟแนบอยู่ ออกเด้อจับหัวบตีนโฟแนบเลย โคตรจะคอนเทนต์หลาย
ว่าก็ช่างหัวหน้าหลายคนครับผมต้องฟังคนเดียวครับ
ลายดีละงานโคตร
หัวหน้าต้องฟังคนเดียวครับ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องอาเฮียว่าส้านนะครับผม เราอัปเดตทุกเวลาทุกวันนะครับ การทำจัดสวนหย่อมทำน้ำตกนะครับ ก็จะคงจะใช้ระยะเวลาที่ 3-4 เดือนนะครับ
ขนาดไหนขนาดนี้บอก
นะครับ
ไม่มีฝั่งนี้
ก็ยังไม่ลงตัวครับค่อยๆเคลียร์กันครับค่อยๆพูดกันไปนะครับ นี่ครับค่อยๆจะจัดไปเรื่อยๆครับ
พอไหมนะนี่พอไหม
โอเคนะฮะ ก็จัดลำดับไปนะครับจัดลำดับไปเรื่อยๆตามแบบที่เราวางไว้นะครับ
อันนี้ ไอ้ศิลปินแสงกำลังเอาก้อนหินส่งไปอยู่
<laughs>
แกเรียนจบมาจากประเทศนี่ มาจากอันแขวงจำปาสัก
ค่อยๆค่อยๆสับวางเลยครับ
อยู่แถวคำม่วนแกไปเรียนจบมา ไปดูไอ้น้ำตกริ้วบอก น้ำตกไอ้ยังก่อน ผาสวม
วันนี้เราคงทำได้แค่นี้แหละครับวางหินใน
ไปดูงานมาจากลาวใต้ผาสวม
ของ ร่องน้ำตกพรุ่งนี้น่าจะได้เทพื้นนะเทพื้นปูน
ห้วยลำพักพิง ของพระพิงบอก
ทำระดับน้ำ
นี่แกไปดูงานมาจากนั่นแหละไป
เอาก้อนกลมๆน่ะไปนั่นเลยไปเรียงเลย
ต่อไปนี่สงสัยจะต้องไปดูในแองกลา
กำลังคิดแล้วครับผม ว่าจะเอาก้อนไหนดีนะครับ
แกไปดูจนจะลืมลูกลืมเมียแล้ว จำบ้านเลขที่ไม่ได้
นะครับเป็นหน้าที่ของแมคโครแล้วครับ
โดย
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับท่านผู้ชม
โดยมาหน่อย
ท่านใดที่เข้ามานะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณด้วยนะครับผมขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ
ใส่สมีพ่อเด้อโรเดอร์กับใส่บ่ได้ดอก
ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
เวลาจะใช้งานจะดัน
กด Subscribe นะครับ
เราก็
ขอบคุณนะครับ ก่อนจบคลิปก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โชคดีนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็เงินทองไหลมาเทมานะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกด Subscribe นะครับช่องอาเฮียว่าส้านครับผม
เราโรงพยาบาลบ่ตัด
ขอบคุณครับ
ใจจะเข้าโรงพยาบาล โยนใส่ขาเราอย่างตะแตกเออเฮ้ย